สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาอยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการทำงาน สำนักงานการระบายน้ำของกทมนะครับเขตห้วยขวางครับถามว่ากรุงเทพ ทำไมน้ำท่วมกรุงเทพใช่ไหม อารมณ์อารมณ์นี้เลยค่ะ คุณ คุณดูขยะของ ของที่เราทิ้ง อันนี้เอาหกล้อมาใส่เลยนะเนี่ย ไม่แปลกเลยฮะ <laughs> ไม่แปลกเลยครับว่าถ้าว่าว่าทำไมน้ำถึง รอการระบายนะเพราะว่าเพราะว่ามาจาก มาจากฝีมือ พวกเราเองด้วยแหละ มียันยางรถยนต์อ่ะดูดูเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เออ มียันยางรถยนต์ดูตอไม้ ตอไม้นี่เกิดจากอะไรอ่ะ นี่ฮะเขากำลังทำแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ลำเลียงกันอยู่ อันนี้เป็นประตูน้ำของถนนประชาสงเคราะห์ อยู่ช่วงประชาสงเคราะห์สามสิบสามนะครับ เนี่ย ฝีมือพวกเรากันเองแล้วก็เขาก็ต้องมานั่งเก็บกดให้พวกเราพอน้ำท่วมก็ด่า ด่าใครวะ <laughs> ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมจะข้ามไปอีกฝั่งเพื่อที่จะ ให้ไปดูประตูระบายน้ำ อันนี้ผมขับรถผ่านมาจริงๆนะเนี่ย นี่ผมขับรถผ่านมาจริงๆนะเนี่ย เห็นเขาทำงานกันอยู่นี่ผมเลี้ยวผมเลี้ยวเลยนะผมเลี้ยวมอไซค์เข้ามาเลยแล้วก็ เอ่อ เปิดกล้องเลยค่ะเลี้ยวมอไซค์แล้วก็เปิดกล้อง อันนี้คือข้างหน้านะครับ แล้วคุณดูขยะที่เดี๋ยวพวกเขาก็ต้องมาเก็บแหละ มีอะไรอ่ะแน่ๆถุงพลาสติก พลาสติก เอ่อ ส่วนใหญ่เนาะโค้กขวดแก้วขวด เหล้าขวดเบียร์ ประมาณนี้แหละครับผมเอาบรรยากาศสดๆมาให้ดูนะ คือเขาวันนี้วันศุกร์เนาะวันหยุดวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับของข้าราชการ ของเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เอกชนหยุดนะครับ ผมก็หยุด <laughs> ผมก็หยุดนะคะแล้วก็เดี๋ยว อันนี้ผมเอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับอยู่เขตห้วยขวางนะครับ รถเยอะ ข้ามถนนยังไงเนี่ย ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆสาม ขอบคุณครับขอบที่จริงต้องขอบคุณพวกนี้นะ วันหยุดพวกเขาทำงาน ต้องมานั่งเก็บกวาดให้เราเนาะ <laughs>
ทำงานอยู่นี่เหรอ
ไม่ใช่ครับผมทำบล็อกลง YouTube เฉยๆว่าทำไม
อ๋อเออดี
ทำไมมันท่วม <laughs> ว่าทำไมมันท่วม
ชาวบ้านมา
ใช่เนี่ยมาจาก
กม
ใช่
เอาลง ยูทูบ เหรอ
ใช่ <laughs> คือคุณป้าดีใจ เอาลง YouTube เหรอคุณป้าเอาขยันใหญ่เลยขยันใหญ่เลย <laughs> ก็นี่แหละชาวบ้านทิ้งกทมเก็บกวาด น้ำท่วม ก็ด่ากทม ที่จริงมันเป็นทางเดินเดินได้นะเดินเข้าบ้านคนได้นะเดิน เนี่ยเนี่ยล้อคลองเนี่ยอันนั้นก็เป็นทางเข้าบ้านคนอีกเนี่ยเนี่ยดูชาวบ้านเขาก็เดินเข้ามา พอ มันเอ่อครับมันเอ่อตรงนี้มันเอ่อตรงนี้แล้วมันก็ขึ้น มันก็ขึ้นตรงนี้นะฮะอันนี้จะท่วมหมดเลยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำมันระบายไม่ทันครับมันมี มันมีเศษมี นี่แหละอย่างที่เห็นนี่แหละผมไม่รู้อธิบายไงละ <laughs> ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆเดี๋ยวมีเหตุการณ์อะไรใหม่ๆหรือว่าเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าแล้วผมจะ เอ่อ ถ่าย เก็บบรรยากาศมาให้เอ่อเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้ BOY ยอดศิลป์ขอไปก่อนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ